โสมพลัสคัดสรรส่วนผสมที่ดีที่สุดโสมเกาหลีสกัดแท้100%และรางวัลการันตีความอร่อยระดับสากล หอมน้ำผึ้งอร่อยมากจึงดื่มทุกวันบำรุงสายตาด้วยวิตามิน A บำรุงสมองด้วยวิตามิน B12 สูงอ้าวพี่ๆน้องๆลองดูเป็นยังไง
อร่อย
ที่ดีใน
ชัดแจ่ม และดีจริง
ไลฟ์แบบสดชื่น
โสมพลัสอร่อยดีมีแรง10 บาท
ชาวบ้านเพชรบูรณ์แห่ส่องเลขเด็ดในขันน้ำมนต์โค้งสุดท้ายก่อนเลขออกในพิธียกเสาเอกเสาโทสร้างศาลาพักสงฆ์ที่สำนักสงฆ์ถ้ำเขาปู่หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าถ้ำซับอีแหลมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อทบเกจิชื่อดังของจังหวัดเพชรบูรณ์เคยมานั่งปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำแห่งนี้มาก่อนเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2564 ครับที่สำนักสงฆ์ถ้ำเขาปู่หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าถ้ำซับอีแหลมอยู่ในพื้นที่หมู่ 9 บ้านคลองน้ำคันตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นถ้ำที่มีพระเกจิดังมักมานั่งปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำแห่งนี้เมื่อสมัยก่อนโดยที่ในวันนี้ชาวบ้านและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ร่วมแรงร่วมใจกันประกอบพิธียกเสาเอกเสาโทเพื่อร่วมกันสร้างศาลาพักสงฆ์ถ้ำเขาปู่สำหรับใช้ประกอบในพิธีทางพระพุทธศาสนาโดยมีพระสงฆ์นั่งบริกรรมคาถาพร้อมทำน้ำมนต์ขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลและนำมาประพรมเสาเอกและเสาโทในขณะเดียวกันหลังจากพิธีทำน้ำมนต์เสร็จสิ้นบรรดาเซียนหวยและผู้ที่มาร่วมงานต่างไม่พลาดที่จะพากันส่องดูน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์ที่ลอยปรากฏเด่นชัดซึ่งส่วนใหญ่มองเห็นคล้ายกับเลข 8 เลข 5 และเลข 9 บางคนบอกเห็นเลข 6 ต่างพากันนำโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปส่งต่อกันอย่างคึกคักบางคนจดใส่กระดาษเพื่อเตรียมนำไปซื้อสลากกินแบ่งในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนหวยออกหวังเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันตามความเชื่อต่อไปผู้สื่อข่าวสอบถามนางสุนีสุขวิเศษอายุ 60 ปีชาวบ้านที่มาร่วมงานบอกว่าวันนี้พากันมาทำบุญและช่วยกันร่วมสมทบทุนสร้างศาลาพักสงฆ์ถ้ำเขาปู่หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าถ้ำซับอีแหลมซึ่งถ้ำแห่งนี้เคยให้โชคให้ลาภกับตัวเองมาแล้วและยังเคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พระเกจิดังแห่งเพชรบูรณ์คือหลวงพ่อทบธรรมปัญโยเกจิดังเคยมานั่งปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำแห่งนี้มาก่อนซึ่งตนและชาวบ้านที่ศรัทธาจึงมาช่วยกันสร้างที่พักสงฆ์ให้กับพระสงฆ์อื่นๆที่มาปฏิบัติธรรมแห่งนี้เพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป